งานวิจัยชิ้นนี้จริงๆเริ่มจากนะครับความพยายามที่อยากจะเข้าใจความขัดแย้งในการเมืองไทยซึ่งมีลักษณะการแบ่งขั้วสูงนะครับ พูดง่ายความแตกแยกร้าวลึกของคนในสังคมนะครับ ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า deep polarization คือขัดแย้งกันกันอย่าง ร้าวลึก และไม่ใช่เพียงความขัดแย้งทางการเมืองที่เห็นต่างทางการเมืองแต่ว่าไปกระทบความสัมพันธ์ด้วยอย่างที่เราทราบคือในครอบครัวนะครับในที่ทำงานนะครับระหว่างเพื่อนฝูงหรือใน Facebook ถึงขั้น unfriend กันปรากฏการณ์ตรงนี้เราเราอยากเข้าใจว่ามันมีสาเหตุยังไงแล้วจะออกจากวิกฤตแบบนี้ได้ยังไงนะครับในงานวิจัยชิ้นนี้จะดูปัจจัยทั้งสามระดับคือปัจจัยเชิงโครงสร้างนะครับปัจจัยที่เป็น actor หรือตัวแสดงทางการเมืองแล้วก็ปัจจัยที่เป็นวัฒนธรรมความคิดของคนในสังคมที่มันเปลี่ยนไปก็คือเปลี่ยนไปในระดับคุณค่านะครับก็ ในแง่โครงสร้างงานวิจัยชิ้นนี้ก็พบว่านะครับรากฐานที่สำคัญที่สุดเลยสาเหตุมูลฐานที่ทำให้เกิดความแตกแยกทางการเมืองรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยนะครับก็คือเรื่องความเหลื่อมล้ำที่สูงมากขึ้นนะครับรวมถึงการพัฒนาที่มันมานำมาสู่ความไม่เท่าเทียมระหว่างภูมิภาคต่างๆส่วนปัจจัยสุดท้ายเนี่ยก็คือสื่อที่มีบทบาทมากขึ้นในช่วงหลัง รวมถึงค่านิยมใหม่ๆคุณค่าใหม่ๆที่คนในสังคมมีต่างกัน นะครับมันก็ยิ่งทำให้นะครับไอ้อุดมการณ์ทางการเมืองที่ มันก่อตัวขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นอุดมการณ์สองชุดที่คนในสังคมเหมือนกับว่ามองประชาธิปไตยก็ตีความไม่เหมือนกันแล้ว นะครับคำว่ารัฐบาลที่ดีคืออะไรก็มองไม่ตรงกัน อนาคตของสังคมไทยที่อยากเห็นฝันไปข้างหน้าก็ไม่มีความฝันร่วมกัน นะครับคือมันไม่บรรจบกันเลยแม้แต่เรื่องพื้นฐานนะครับว่ารัฐบาลที่ดีควรเป็นยังไงประชาธิปไตยที่ดีควรมีลักษณะอย่างไรหรือรัฐธรรมนูญกติกาที่จะใช้ปกครองร่วมกันเนี่ยก็มีความคิดเห็นไม่ตรงกัน นะครับแล้วก็สังคมไทยอยู่ในวิกฤต ที่ผมเรียกว่าแบ่งแยกแตกขั้วร้าวลึกเนี่ยมาเกือบจะสองทศวรรษแล้ว นะครับก็ ทำให้เราแก้ไขปัญหายากขึ้นทุกทีทุกทีนะครับอันนี้ก็งานวิจัยถัดไปอยากจะทำในส่วนที่เป็นเรื่องทางออกมากกว่านี้นะครับในงานวิจัยที่ที่ทำไว้ชิ้นเนี้ยเน้นวิเคราะห์สาเหตุที่มาที่ไป ทั้งในเชิงประวัติศาสตร์ในเชิงเศรษฐกิจสังคมแล้วก็ในเชิงการเมืองเป็นหลักนะครับ อยากจะให้กำลังใจ นะครับแล้วก็อยากจะ สนับสนุนให้ทุกคนเนี่ยนะครับผลิตงานวิจัยใหม่ๆที่มีหัวข้อที่มันท้าทายตั้งคำถามที่แปลกใหม่นะครับใช้กรอบทฤษฎีใหม่ๆแล้วก็นะครับ พยายามสร้างความร่วมมือกับนักวิจัยในต่างประเทศนะครับผมว่ามันจะช่วยเพิ่มมุมมองมากขึ้นเมื่อเราเปรียบเทียบประเทศไทยกับประเทศอื่นๆนะครับ